สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RO ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงประกาศอัปเดตนะครับที่จะมาในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจหรือว่ามีอะไรที่รอให้เราเนี่ยได้เสียเงินกันอยู่บ้างนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับสำหรับเรื่องแรกนะครับก็จะเป็นการประกาศการแข่งขันโอดินครับซีซั่น2นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีการจับคู่แบ่งลีกนะครับเป็น4 ดิวิชั่นเหมือนเดิมตามนี้เลยนะใครอยู่เซิร์ฟไหนเนี่ยก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าตัวเรานั้นอยู่ดิวิชั่นไหนนะครับทั้ง4ดิวิชั่นนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของโอดินครับเนี่ยประกาศเรื่อยๆนะครับก็สามารถไปติดตามประกาศตรงนี้ได้เลยนะครับผมต่อไปข้อ 2 ครับ เปิดเซิร์ฟใหม่ครับ เซิร์ฟวาเลนไทน์ครับ เซิร์ฟเวอร์ใหม่วาเลนไทน์จะเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะฮะ เป็นเซิร์ฟเวอร์พิเศษเฉพาะวันวาเลนไทน์ที่จะมาพร้อมกับรางวัลและสิทธิประโยชน์มากมายเลยนะครับ อันนี้ใครที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนรักหรืออะไรก็มาลงที่เซิร์ฟนี้ได้นะครับ เป็นเซิร์ฟวาเลนไทน์เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้อย่อยๆนะครับ 1-5 ข้อตรงนี้จะเป็นของเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ เรื่องของการล็อกอินแล้วก็ได้พวกตั๋วเปิดสัตว์ต่างๆนะครับ อัพเลเวลตัวละคร รับปันผล diamond 200 ล้านอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีพวก Wishing Challenge ได้แบบว่าของพวกตั๋วกาชาตั๋วการ์ดว่ากันไปนะครับ แล้วก็แจกชุดแฟชั่น limited ฟรีไม่อั้นเฉพาะเซิร์ฟใหม่นะครับไอ้ตรงนี้ที่ผมอ่านอยู่เฉพาะเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเซิร์ฟเก่าข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ Gallop ด้วยนะครับ เร่งเลเวล เร่งของต่างๆนะครับ ให้เซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยได้ไปเล่นคอนเทนต์ในพวกคลาส3ไวๆนั่นเองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวข้อของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับไปไวนิดนึงนะครับ ต่อไปครับข้อ 3 ใหญ่นะครับ ก็จะเป็น Moonlit Arena Season 3 นะครับผมก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ผมก็มีให้เราเล่นกันไปนะครับเหมือนเดิมเลย แล้วก็ได้ของแลกของอะไรกันไปนะครับ ไม่น่าจะต้องพูดอะไรมากในส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มรางวัลใหม่นิดนึง ก็คือจะเป็นพวก Nexus Package อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองอ่านดูได้นะครับ ต่อมานะครับผมจะเป็น Romantic Lottery Festival นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ให้เรานะครับผมใช้ Moon of Wish แล้วก็ Advanced Moon of Wish เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมนะ อันนี้จะมาตั้งแต่วันที่ 5 เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะมี Prize Pool ทั้งหมด 6 ชนิด ถ้าใครจำได้มันก็จะคล้ายๆกับไอตัวชุดนักเรียนนะที่มันจะมีเป็นเหมือนบับเบิล6 อัน นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยกดไปเราอยากได้ชิ้นไหนเราก็กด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 นะครับแล้วก็จะมีพวกให้แลกการ์ดม่วงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยสามารถแลกรับ Purple Aether Card Album ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปพาไปดูความสามารถของชุดนี้นะครับผมว่ามันดียังไงครับเดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กันหน่อยนะครับผมว่ามันมีความเจ๋งยังไงบ้างนะครับเริ่มดูจากตัวดีไซน์ก่อนเลยนะครับของผู้ชายนะฮะเห็นเว็บแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำหมวกมาผิดหรือเปล่านะฮะแล้วกางเกงก็แบบขาสั้นด้วยนะแล้วก็มีการเต้นโยกโยกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูของตัวละครผู้หญิงกันบ้างครับว่าเป็นยังไงครับนี่ฮะมาเป็นแบบว่าบิกินี่เลยนะครับเซ็กซี่ไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูความสามารถกันหน่อยครับว่าความสามารถชุดนี้เนี่ยดีหรือเปล่านะครับ สำหรับหมวกก่อนเลยนะครับสำหรับหมวกนะครับก็จะมีการบวก P def นะครับ16 หน่วย M def 6 ครับ P damage กับ M damage อย่างละ 3.5 นะครับลบ Fix Cast 4% นะครับลบ Variable Cast Time 10% นะครับลบการใช้ SP 15% นะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังได้ค่าเจาะเกราะเวทนะครับ 4% นะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะครับแรงขึ้นอย่างละ 2% นะครับก็คือ Fire Skill Damage กับ Water Skill Damage นะครับแล้วก็ถ้าบวก 6 นะครับก็จะได้ธาตุไฟกับธาตุน้ำนะครับผมแรงขึ้นอีก 3% ครับแล้วก็บวก 12 นะครับจะได้ธาตุไฟกับธาตุน้ำแรงขึ้นอีก 5% นะครับใครที่เล่นธาตุน้ำกับธาตุไฟเป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นสายเวทเนี่ยหมวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูดีมากๆนะครับผมต่อไปนะครับมาดูในส่วนของหลังกันบ้างนะครับหลังที่เป็นตัวห่วงยางตรงนี้นะครับก็จะบวก P def นะครับ16 M def 10 นะครับ P damage M damage อย่างละ 2.5 นะครับผม Move Speed 2% ครับแล้วก็ Water Damage Reduction 12% ครับแล้วก็ตี monster ธาตุน้ำนะครับ 12% นะครับ All Stat บวก2นะครับส่วนหลังก็ถือว่าเฉยๆนะครับก็จริงๆมันเหมาะกับช่วงที่เป็น TOC ซีซั่น2นั่นแหละแต่ว่าอันนี้ของเรามาตอนช่วงซีซั่น3แล้วคิดว่าหลังนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมไม่ดีเลยแหละนะต่อมาส่วนปากที่เป็นลิปสติกตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับผมก็จะมีการบวก P def นะครับ16 หน่วยนะ Strength กับ Int นะครับอย่างละ 5 หน่วยนะครับ ATK กับ MATK นะครับอย่างละ 3% นะครับแล้วก็ตีขนาดใหญ่แรงขึ้น 6% นะครับแล้วก็ตีบอสแรงขึ้น 6% ที่บวก 10 นะครับส่วนปากอันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้แล้วกันสำหรับการตีบอสนะสำหรับการตีบอสหรือตีขนาดใหญ่ก็โอเคอยู่ถ้าใครขาดในส่วนนี้นะครับแล้วก็มาที่ส่วนชุดนะครับส่วนชุดนะครับจะบวก PATK กับ MATK อย่างละ 4% นะครับ Strength 6นะครับ Int 6นะแล้วก็เจาะเกราะเวทแล้วก็กายภาพอย่างละ 5% นะครับแล้วก็ตีเผ่า Fish นะครับก็คือเผ่าปลาเนี่ยแรงขึ้น 8% แล้วก็โดนเผ่าปลาเบาลง 8% นั่นเองครับบวก 10 นะครับเพิ่ม damage ต่อ monster เผ่าปลา 4% ครับแล้วก็ลด damage จาก monster เผ่าปลาด้วย 4% รวมกับด้านบนเป็น 12% นะครับแล้วก็สุดท้ายครับบวก Max HP 3% นะครับสำหรับชุดนี้เนี่ยก็โดยรวมแล้วนะครับมันเป็นออกไปทางแบบสู้กับธาตุน้ำมากกว่าหรือว่า damage ธาตุน้ำแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันที่มาใน patch บ้านเราผมมองว่าอาจจะไม่ได้น่าสนใจมากนักในเรื่องของความสามารถนะครับจะมีแค่หมวกกับปากที่อาจจะใช้แทนได้ในบางสถานการณ์นั่นเองครับต่อไปนะครับข้อ 5 ก็จะเป็นกิจกรรม Love Face นะครับ Polling Chase นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะรอบนี้ Polling Chase ก็น่าจะมีการอัปเกรดของรางวัลมานะ Polling Chase ก็จะเริ่มตั้งแต่ 10 กุมภานะครับผมไปจนถึง 21 กุมภานั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็มีพวกแฟชั่นใหม่ๆเข้ามานะครับในนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการ์ด mini boss นะครับ องค์เมียวจิอันนี้ก็จะเป็นพวกชุดอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยอันนี้เป็นพวกชุดแล้วก็มีพวกการ์ด fragment นะครับที่เอาไปแลกการ์ดม่วงต่างๆได้นะครับแล้วก็จะมีพวกเป็นเหมือนกับ Love Voucher อันนี้ก็คือเป็นตั๋วแลกก็คือเวลาเราเปิด Polling Chest ทีนึงเราก็จะได้แบบเป็นตั๋วเอาไปแลกได้นะกิจกรรมนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการทำแฟชั่นหรือว่าเอาไปแลกยศอะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้เราเร่งยศเร่งอะไรได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมที่ 5 ตรงนี้นะครับต่อไปนะครับ Love Face Sign In นะครับตรงนี้จะเริ่มวันที่ 10 เหมือนกันนะครับ login ทุกวันนะครับรับรางวัล Love Medal 2 อันนะครับเมื่อ login สะสมครบ 7 วันก็จะได้ Love Medal ทั้งหมด 14 ชิ้นครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเติมตังอัปเกรดนะครับก็จะได้ Love Medal 20 แล้วก็ Love Gold Medal 2 ครับแล้วก็ Eden อีก 7 นั่นเองครับก็คือเอาไปเปิดตู้ที่เป็นสีทองได้นะถ้าใครจำได้นะครับ Polling Chest มันจะมี 2 ตู้เป็นตู้กากกับตู้ดี นะครับถ้าเกิดใครเติมก็จะได้ไอตัวที่เปิดตู้ดีด้วยอีก 2 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ข้อ 3 นะครับ ซื้อ Love Pack Login รับรางวัลสุดคุ้มนะครับอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ login 3 วันนะครับก็จะได้เป็นเหมือนกับตัวส่วนหลังนะครับได้เฟืองแดงนะได้ตัวรูนส้มนะครับแล้วก็ Sweet Confession นะครับอันนี้น่าจะเป็นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะเดี๋ยวต้องรอดูกันอันนี้น่าจะเป็นแบบของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีพวกขนนกขาวด้วยนะครับมีพวกแพ็คตีบงตีบวกนะครับขนนกแดงดำมี Love Medal มีเอาไปเปิดใน Polling Deck ได้นะครับแล้วก็ข้อ 4 นะครับ Love Face Pack อีกนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นแพ็คเด้งนะเนี่ยครับจะมีหน้าต่างแจ้งเตือนวางจำหน่าย Love Pack Series 1 2 3 นะครับก็จะเด้งทั้งหมด 3 รอบนะครับก็คือวันที่ 10 14 17 นะครับเด้งเป็นแพ็คเด้งกันไปนะครับแล้วก็ข้อ 5 นะครับเป็น Event Shop นะ เพิ่ม Event Shop นะครับใน RO Shop Special Offer มีไอเทมสุดคุ้มนะฮะมากมายวางจำหน่ายอีกทั้งยังมีแพ็กเกจพิเศษด้วยนะ ประมาณนั้นก็คือ 5 ข้อย่อยตรงนี้ครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่น Polling Deck เอ้ย Polling Chest นะครับเป็นการเล่น Polling Chest นะครับก็จะได้พวกชุดพวกหมวกพวกอะไรตรงนี้กันไปนะครับก็เป็นกิจเสียตังค์นะครับต่อไปครับเป็น Valentine Day Limited Time Wishing นะครับสำหรับชุดนี้นะฮะก็จะมีมาให้เปิดในช่วงวาเลนไทน์น่าจะแบบผมดูแล้วนะเกมน่าจะเร่งแบบเอาชุดเข้ามารัวๆฮะ นะเป็น Wishing ใหม่จำกัดเวลาซึ่งมันไม่ได้ตรงกับ Wishing ปกติด้วยนะเวลาเนี่ยก็คือจะเป็นปลุกความสดใสที่หลับไหลร่วมบรรเลงบทเพลงฤดูใบไม้ผลิต้อนรับการมาเยือนของฤดูกาลใหม่นะครับก็เอาง่ายๆว่า เป็นกาชานะครับเมื่อใช้กาชา ticket มีโอกาสได้รับ 4 ชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่า 4 ชิ้นนี้น่าสนใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กันบ้างครับผมว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นของตัวละครผู้ชายนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นของตัวละครผู้หญิงนั่นเองนะครับเรามาเริ่มที่ส่วนหมวกกันก่อนนะครับสำหรับหมวกนะครับก็จะบวก P Def นะครับ16 หน่วยนะครับ Int 5 นะครับแล้วก็ Vit 5 นะP Damage กับ M Damage บวกอย่างละ 3.5 ครับ Max SP 5% นะครับเจาะเกราะเวท 6% ครับบวก 12 นะครับเวลาเราปล่อย skill นะครับมีโอกาส 5% ครับที่จะบวก skill damage ทุกธาตุนะครับ 6% เป็นเวลา 8 วิครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 12 วินะแล้วก็บวก 15 นะครับผมเวลาที่เราปล่อย skill ออกไปนะครับจะได้ MATK เพิ่มขึ้นมา 10 หน่วยเป็นเวลา 2 วิครับสามารถ stack ได้สูงสุด 10 stack แล้วก็ไม่มี cooldown ครับก็คือบวก 15 โดยรวมเพิ่ม MATK มา 100 นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือส่วนหมวกสำหรับสายเวทนะครับต่อไปส่วนหลังครับส่วนหลังตัวนี้จะบวก P Def 16 นะครับ P Damage M Damage อย่างละ 3.5 ครับ Strength บวก 6 แล้วก็บวก Dex อีก 1 นะครับ Attack Speed อีก 2.5% นะครับบวก 12 นะครับเวลาเราใช้ skill นะครับมีโอกาส 50% นะครับที่จะได้รับ P Damage 8% นะครับเป็นเวลา 2 วิแล้วก็ cooldown 2 วินะครับแสดงว่าอาจจะวน loop ติดตลอดได้นะครับสำหรับหลังสายกายภาพตัวนี้นะครับต่อมามาเป็นส่วนปากของสายถึกกันบ้างนะครับตัวนี้จะบวก P Def 16 นะครับ M Def 6 นะครับ Int 6 นะ Dex 2 นะครับแล้วก็ Max เลือดนะครับ 5% Max SP 5% บวก 12 นะครับจะได้ P Def กับ M Def อย่างละ 1% นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนปากสำหรับสายถึกนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวชุดนะครับชุดก็จะบวก P Attack กับ M Attack นะครับอย่างละ 4% ครับ Vit บวก 8 นะครับแล้วก็บวกเรื่องของ HP Recovery นะครับ 10% นะแล้วก็เจาะเกราะเวทแล้วก็เจาะเกราะกายอย่างละ 6% ครับนอกจากนี้นะครับก็จะบวกโจมตีธาตุดินเข้าไปอีก 8% All Stat 3นะครับบวก 10นะครับจะโดนธาตุดินเบาลง 8% นั่นเองนะก็จะเป็นชุดสายธาตุดินนะครับผมก็ประมาณนี้ครับต่อมาข้อ 7 นะครับก็จะเพิ่มรายการใหม่ใน RO Shop นะครับก็ยังคงอยู่ในเรื่องของชุดอีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุด Wishing ที่จะมาตอน 15 กุมภาตามเวลาปกติของตู้ Wishing นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเช่นเคยครับว่าชุดพวกนี้นะครับดียังไงแล้วก็อันไหนน่าสนใจบ้างเผื่อใครจะวางแผนไว้เปิดเพราะว่าช่วงนี้ตู้มันมาเยอะไงโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูชุดโอเชียนกันหน่อยนะครับผมว่าสำหรับชุดนี้เนี่ยจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับผมอ่ะนี่ครับตัวผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะอ่ะเริ่มจากส่วนหมวกก่อนเลยนะครับส่วนหมวกนะครับก็จะบวก P def M def อย่างละ 10 ครับ P damage M damage อย่างละ 4% นะครับแล้วก็ P damage reduction M damage reduction อย่างละ 4% ครับ All Stat 3 ครับแล้วก็เมื่อบวก 15 เนาะทุกๆ 30 วินะครับก็จะได้รับเกราะนะครับเท่ากับ 15% ของแม็กเลือดนะครับแล้วก็จะได้ค่ากันคนนะครับอีก 8% ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังได้ค่ากันปลาด้วยนะครับเผ่าปลาอีก 8% เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหมวกเอาไว้ PVP เป็นหลักละกันนะครับสำหรับหมวกตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นในส่วนหลังครับส่วนหลังนะครับก็ P def 16 นะครับ M def 10 นะStrength 6 นะครับ AG 6 นะครับ P damage M damage อย่างละ 2.5 ครับAttack Speed กับ Move Speed อย่างละ 3% นะครับเมื่อบวก 9 นะครับ Move Speed จะเพิ่มขึ้น 1.5% นะครับเมื่อบวก 15 นะครับนะเมื่อโจมตีศัตรูเนี่ยเขาจะติดสถานะพิเศษนะครับตรงนี้นะเป็นสถานะที่ชื่อว่า Deep Sea นะครับเป็นเวลา 2 วินาทีนะ cooldown จะอยู่ที่ 12 วิครับ แล้วก็เมื่อใส่ไอตัวหลังตัวเนี้ยนะครับเมื่อใส่หลังตัวนี้แล้วโจมตีผู้ที่ติดสถานะ Deep Sea อยู่นะครับจะถูกลด Move Speed ไป 4% นะครับลด P Attack ไป 6% นะครับแล้วก็โดนลด damage โดยรวมไปอีก 4% ครับเป็นเวลา 8 วิก็เป็นหลังที่ ออกแนวแบบว่า debuff อ่ะเป็นแนว debuff หน่อยนะครับแต่ไม่รู้ว่าความแรงเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ นะอันนี้ก็อาจจะเฉพาะทางนิดหนึ่งนะครับต่อมานะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าครับส่วนหน้าก็จะบวก P def 16 M def 6 นะครับ Strength 6 นะครับ Luck 6 นะ P damage M damage อย่างละ 3% ครับ Critical Damage นะครับ 4% Attack Speed 3% ครับบวก 6 นะครับจะได้ Critical Damage อีก 2% นะครับ บวก 12 นะครับเมื่อเราโจมตีติด Critical นะครับจะบวก P Attack 1% นะครับแล้วก็ Critical Damage อีก 0.5% ครับเป็นเวลา 3 วินาที สามารถ stack ทับได้ทั้งหมด 6 stack นะครับแล้วก็ไม่มี cooldown นะครับก็จะเป็นหน้าสำหรับสาย Critical เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นส่วนชุดนะครับชุดเนี่ยก็จะบวก Attack 4% M Attack 4% นะครับเจาะเกราะอย่างละ 6% ครับตีเผ่าปลาแรงขึ้น 8% โดนเผ่าปลาเบาลง 8% ครับ All Stat 3 ครับเมื่อบวก 6 นะครับตีเผ่าปลาแรงขึ้น 6% แล้วก็โดนเผ่าปลาเบาลง 6% นะครับบวก 12 ครับ ธาตุน้ำกับธาตุลม skill damage แรงขึ้น 4% นะครับแล้วก็บวก 15 ก็เหมือนเดิมครับธาตุน้ำกับธาตุลมแรงขึ้น 4% นะครับหลักๆก็เป็นชุดเอาไว้ลงใต้น้ำไปตีปลานะครับก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับช่วงนี้สักเท่าไหร่นะครับสำหรับชุด Ocean นะฮะต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของ pass ใหม่นะครับรอบนี้ก็จะเป็นชุดแนวธีมแต่งงาน wedding นะครับอันนี้ก็จะเป็น pass เนาะตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าของไต้หวันก็ยังไม่มีนะครับชุดนี้ผมก็เลยอาจจะพาไปดูเรื่องของความสามารถไม่ได้นะครับแต่ว่าดูภาพจากตรงนี้ไปก่อนละกันนะครับผมว่าเอ้ยชุดมันน่ารักอยู่นะตัวผู้หญิงอะนะสวยอยู่นะครับก็เป็น pass ละกันทุกคนก็น่าจะกดกันอยู่แล้วนะสำหรับ pass นะครับต่อมาครับ ข้อ 3 ไอเทมของขวัญใหม่ครับเราสามารถที่จะส่ง gift ของขวัญใหม่ในร้านค้าได้แล้วนะฮะก็จะมี Youthful Confession นะครับแล้วก็ Sweet Confession เมื่อใช้กับนักผจญภัยคนอื่นแล้วจะเกิดเอฟเฟกต์พิเศษสุดโรแมนติกต่อเนื่อง 300 วินาทีถ้าใจบอกว่าใช่แล้วจะรออะไรล่ะ <laughs> นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนของเล่นนะครับเป็นเหมือนของเล่นที่แบบว่าเราสามารถกดใช้แล้วก็กลายเป็นหัวใจที่พื้นได้หรือมีอะไรหวานๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไอ้2อันเนี้ยครับมันก็จะมีอยู่ในแพ็ค3วันด้านบนด้วยนะครับนี่ Sweet Confession แล้วก็ Youthful Confession ที่ตอนแรกผมบอกว่าเฮ้ยมันคืออะไรไม่แน่ใจพอลงมาอ่านข้างล่างถึงได้รู้ว่ามันคือไอเทมของขวัญใหม่นั่นเองนะครับต่อไปครับข้อ4นะฮะอันนี้ก็จะเป็นคาฟ่าบาซ่านะครับวันที่5กุมภาพันธ์10 โมงนะครับจนถึงวันที่19กุมภาพันธ์นะครับคาฟ่าจะนำแพ็คสุดคุ้มใหม่มาช่วยเสริมพลังในการต่อสู้ให้กับนักผจญภัยอีกแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแพ็คที่แบบว่า เป็นหลายๆแพ็คอะมาขายอะก็พรุ่งนี้ก็มาแล้วเดี๋ยวได้รู้กันว่ามันจะมีแพ็คอะไรบ้างนะเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรนะครับต่อมาครับคาฟ่าแพ็คสุดเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับนะพรุ่งนี้วันที่5กุมภาพันธ์นะครับ10โมงนะครับก็จะมีเด้งคาฟ่าแพ็ค1นะครับแล้วก็วันที่8ก็จะเด้งคาฟ่าแพ็ค2นั่นเองครับก็เป็นแพ็คเด้งนะครับต่อไปข้อ6แพ็กเกจวันจันทร์ด้วยนะฮะสุดคุ้มนะก็จะ เด้งนะฮะวันจันทร์ทั้งหมด4จันทร์ด้วยกันนะครับ5กุมภาพันธ์12กุมภาพันธ์19กุมภาพันธ์นะครับ26กุมภาพันธ์เด้งทั้งหมด4จันทร์นะครับโอ้โหเสาร์ไม่พอ จันก็เด้งอีกนะครับ ก็เติบโตกันไปนะ หมายถึงบริษัทนะฮะบริษัทเกมนะครับ แล้วก็ยังมีข้อ 7 ครับ Weekend Assist Gift Pack นะครับ อันนี้ก็จะมีมาขายในช่วงวันเสาร์นะครับ ผมก็ขายแพ็กกันไปนะครับ Daily Pack นะครับสำหรับ Base Level 10 มาใหม่นะครับ นักผจญภัยที่ต้องการไม่ควรพลาดนะ อันนี้ก็ไม่ได้บอกอะไร รู้แค่ว่ามันเป็นเรื่องเสียตังค์นะครับอ่ะโอเค ต่อมาก็จะเป็นข้อ 8 ใหญ่ก็จะเป็น Festival Event นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ MVP Fever นะครับ ก็จะรับของรางวัลกันมากมายในช่วงนี้ในการล่าบอสนะฮะ Deviluchi Offer นะครับผมก็จะเป็นการได้รับตั๋ว Deviluchi แบบใหม่แล้วนะครับผมจะได้ 5 ใบเนาะ แล้วก็ Design for Combat นะครับ เพิ่มเวลาฟาร์มเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมนะครับ Duo Dance นะครับ มาเต้นกับเพื่อน 2 คนเล่นมินิเกมทำ quest นะครับ Helheim Speed Run นะครับ เล่นกับเพื่อนแล้วก็ทำเวลาใน Helheim แล้วก็จะได้ของเยอะแยะมากมายนะครับมาลังโด Supply นะครับที่หลายๆคนรอคอยนะครับ ก็จะมีการมาให้เราได้รับของฟรีกันไปนะครับการ์ด rate up นะครับผมก็จะเพิ่มฟาร์มการ์ดเป็น 2 เท่านะครับ เริ่มวันที่ 12 กุมภานะครับ Operation Commission นะครับผมอันนี้ก็จะได้ตั๋ว Daily เพิ่มขึ้นมาจาก 80 ใบกลายเป็น 100 ใบ กิจกรรมบิงโกที่หลายๆคนรักนะครับ กลับมาอีกครั้งในวันที่ 19 กุมภานะครับ ข้อ 10 ย่อยครับ h o g r e h e n Redemption นะครับ อันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยไปตีนะครับ NPC ตีบวกนั่นเองนะครับ อันนี้จะเริ่มวันที่ 19 กุมภาครับSuper Extreme Challenge นะครับ 26 กุมภาเลยนะ ก็คืออีกนานมาก เพราะว่า patch นี้เนี่ยคืออัพทีนึงเนี่ยแล้วก็รออีก 3 อาทิตย์ถึงจะอัพ patch อ่ะ นะครับ ก็จะมี Extreme Challenge ตรงนี้ด้วยก็อย่าลืมกันนะครับ Cat Hand Caravan Double Event นะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับเขาเรียกว่าอะไรแต้ม Medal 2 เท่านะครับ ในช่วงเวลากิจกรรมเนาะ แล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขเวอร์ชันนะครับ ปรับสมดุลอาชีพ Ranger ครับผมก็จะได้รับการปรับ Arrow Storm เพิ่มระยะจาก 9 เมตร กลายเป็น 11 เมตรนะครับ มันก็จะเท่ากับไอ้ skill ที่มันยิงระยะไกลเนาะ จะได้ไม่เสียจังหวะในการเล่น ก็ถือว่าเป็นการ buff ครับ แล้วก็ Archbishop นะครับผมก็จะปรับใหม่นะครับผมตัว skill Radiant Verdict หรือว่า skill ยิงเลเซอร์ของเขาเนี่ยก็จะแรงขึ้นนะครับจาก 500%กลายเป็น 600%นะชาวพระ damage ก็จะแรงขึ้นครับ เพิ่มระดับความยากในจูบิลอสนะครับ เปลี่ยนเจ้าตัวโยกเยกเนี่ยเป็น Time Manager ครับและในขณะเดียวกันนะครับยังสังหาร Time Manager ไม่ได้ และจะทำ Damage Reduction ของ Time Manager ที่เหลืออยู่ในสนามเพิ่มขึ้น 40%และเอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดทับซ้อนได้นะครับ วิธีการเล่นบางอย่างที่มี teleport นักผจญภัยต้องทำลาย teleport ให้สำเร็จก่อนเพื่อไม่ให้ monster บุกรุกเข้ามามากมายนะครับ เพิ่ม monster Alligator หลังจากที่ตายจะเกิดบ่อโคลนที่สร้าง damage ให้กับนักผจญภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หัวข้อของการปรับให้จูปิลอส เล่นกันแบบใหม่อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลงนะก็อาจจะต้องลองไปลองเล่นกันดูนะครับว่ามันจะยากขึ้นหรือว่ามันจะต้องใช้ mechanic ใหม่ๆยังไงบ้างนะครับ ปรับปรุงประสิทธิภาพการขุดสมบัติ Sky City หลังจากคลิกเลือกรางวัลในชั้นก่อนหน้าโดยอัตโนมัติแล้วก็จะไม่ทำการคลิกเพื่อเลือกอีกยกเว้นแต่จะปลดล็อกรางวัลหายากในชั้นใหม่เท่านั้นนะครับเพิ่มข้อความแจ้งเตือนสามารถเปลี่ยนเป็นรางวัลหายากได้นะครับหากคุณได้รับรางวัลหายากก่อนคุณจะได้รับรางวัลที่เหลืออยู่ทั้งหมดฟรี โดยอัตโนมัติและสามารถเข้าสู่ชั้นถัดไปได้ นะครับอันนี้คือดีมากเลยนะครับและจะได้รับรางวัลฟรีจากช่องที่เหลือไม่สามารถทำให้เกิดการอวยพรได้นะครับอันนี้คือ หากคุณได้รับรางวัลหายากก่อนคุณจะได้รับรางวัลที่เหลืออยู่ทั้งหมดฟรีโดยอัตโนมัติ และจะสามารถเข้าสู่ชั้นถัดไปได้นะแต่ส่วนใหญ่เราก็เหมาชั้นกันอยู่แล้วนะครับแต่ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เอาแล้วคนที่เสียจอบผุดไปเขาจะให้คืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทีม MVP อันดับ2กับ3นะครับก็มีโอกาสได้รับการ์ด MVP และ Headwear อันนี้มันก็มีอยู่แล้วนะผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าอันนี้หมายถึงยังไงหรือว่ามีโอกาสได้เบิ้ลซ้ำ2อันหรือเปล่าหรือ3อันอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่โดยปกติก็มีโอกาสอยู่แล้วนะฮะ ปรับปรุงแก้ไขวิธีการตัดสินของ Shape Shift of Blood and Gold และ Cut Contest ใน Dimension Drill หรือว่า 55 หากมีคะแนนเท่ากันผู้เล่น ผู้ที่มีจำนวนสังหารมากกว่าจะเป็นผู้ชนะแต่หากจำนวนสังหารเท่ากันจะตัดสินจากจำนวนความเสียหายที่เกิดขึ้นนอกจากนี้ก็จะยกเลิกช่วงเวลาทดเวลาในการแข่งขันในกรณีที่มีคะแนนเสมอกันด้วยนะครับก็คือปกติถ้ามันเท่ากันมันก็จะต่อเวลายืดเวลากันไปอันนี้ก็จะแก้ใหม่นะครับแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการหักไม้ครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหักไม้นะครับได้โดยที่ว่าเราเลือกช่วงระยะเวลาของบอสที่ให้เกิดได้นะครับใครอยากให้เกิดช่วง1ถึง40 1ถึง41ถึง60 61ถึง80 81ถึง100 101ถึง120ก็สามารถเลือกได้เพื่อช่วยในเรื่องของการเก็บ Monster Research ต่างๆหรือว่าบางคนอยากไปฟาร์มการ์ดในช่วง mini boss แรกๆอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีการปรับตรงนี้ให้ด้วยนะครับต่อไปครับปรับปรุงแก้ไขเนื้อหาโบนัสรายวัน Special Offer SML นะครับผม ก็เป็นการปรับในเรื่องของ Daily Pack เดี๋ยวต้องดูว่าปรับเป็นยังไงนะครับเพิ่มฟังก์ชันอัปเกรดพาหนะในคลิกเดียวนะครับก็คุกกี้นะครับตัวคุกกี้เราสามารถกดจิ้มครั้งเดียวแล้วก็อัปเกรดทั้งหมดได้เลยไม่ต้องมากดค้างทิ้งไว้บางคนมีคุกกี้เยอะไง นะครับปรับปรุงแก้ไขแจ้งเตือนของไฟสีแดงในหน้า Academy Quest ให้เหมาะสมนะครับปรับปรุงแก้ไขการเลื่อนหน้าจอเลือกสีดวงตาใน Eye Beauty ให้เหมาะสมนะครับก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นแค่ปรับให้มันไม่ได้เลื่อนวนๆนะ นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานมือใหม่ให้ดียิ่งขึ้นจะมีการซ่อน NPC Novice Dress Up ในฉากของมือใหม่นะครับที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ การแก้บั๊กนะครับก็ดูน้อยกว่าที่คิดนะครับ <laughs> ดูน้อยกว่าที่คิดนะแล้วก็ข้อ 11 นะครับที่ เอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าอ่านไปแล้วมันจะ ได้อะไรไหมครับอาชีพใหม่ของคลาส3กำลังจะมาถึงอีกแล้วนะครับผมก็ ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับสรุปแล้ว patch นี้ก็เน้นในเรื่องของกิจกรรมเสียเงินค่อนข้างเยอะครับกิจกรรมเสียเงินค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็น Poring Chase หรือว่า Romantic Lottery นะครับอะไรแบบนี้แล้วก็มีแบบ Wishing ที่แบบเสริมเข้ามานะครับแล้วก็มีการปรับเรื่องหักไม้แล้วก็กิจกรรมแบบช่วงเทศกาลค่อนข้างเยอะแต่แปลกมากอย่างหนึ่งคือไม่มีกิจกรรม เกี่ยวกับตรุษจีนครับ ไม่มีกิจกรรมเกี่ยวกับตรุษจีนจะเน้นไปทางแบบวาเลนไทน์หวานๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะตรุษจีนหายไปเลยครับแล้วก็อาชีพใหม่ที่หลายๆคนรอคอยไม่ว่าจะเป็น shura royal guard หรือ doram เนี่ยก็ยังไม่มีการนำเข้ามาหรือว่าพูดถึงเลยนะครับผม โอเคครับก็สรุปจบประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตนะครับวันที่ 5 กุมภานะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว RO นะครับผมถ้าถูกใจนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ